ดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้นะฮะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้นะฮะก็จะมีงานศิลปะนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพเทพก็ได้นะครับเกี่ยวเรื่องความเชื่อต่างๆนะเทพเกี่ยวเรื่องของเสริมมงคล ฮวงจุ้ยนะงานแต่งบ้านงานแต่งเฟอร์นิเจอร์งานแต่งรีสอร์ทนะครับก็จะมีรูปภาพศิลปะนะฮะที่อิงความเชื่อก็ได้นะหรือคือตามที่เราสั่งเลยนะเราอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่นะสามารถเนรมิตให้คุณได้หมดเลยก็จะมีราคาตั้งแต่900 บาทไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนเนาะนะแล้วแต่ว่างานแล้วแต่ชิ้นนะไม่แพงก็สามารถเข้าติดต่อได้ที่นะครับLINE ID ต้นทองนะหรือ Facebook ต้นทองนะครับหรือติดต่อผ่านมาทางผมก็ได้นะครับก็สามารถเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไปติดต่อนะครับก็ถือเป็นงานที่ค่อนข้างคุณภาพเกรดดีมากๆเลยนะแล้วก็ใช้ศิลปินนะครับมาในการออกแบบรังสรรค์อะไรต่างๆนะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธาตุลม นะชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานนะครับนะเนื่องจากว่าสภาวะนะฮะโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยคนก็กังวลเรื่องนี้พอสมควรนะแล้วก็เริ่มมีคอมเมนต์นะครับที่แสดงความคิดเห็นนะยังไงก็กราบขอบคุณมากนะเพื่อเป็นแนวทางในการพยากรณ์ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าเราดูตามจักรราศีนะครับก็จะมี ดาวเจ้าเรือนการงานเนาะนะปัตตนิมรณสุภกรรมะกรรมะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของเขาเรียกว่ามรณะนะมันก็เลยส่งผลให้เนี่ยเจ้าชะตานะครับก็เบื่อเซ็ง นะหรือบางครั้งก็อยากจะ ริเริ่มไปทำงานใหม่ๆเพราะดาวเนี่ยกุมกันเยอะมากเลยนะดาวเจ้าเรือนต่างๆนะครับแต่ก็สามารถประสบผลสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานกุมกับดาวพระพุธ นะครับที่เป็น ตัวเราเองนะครับ นะแล้วก็ดาวพระเสาร์เองก็เป็นเจ้าเรือนมรณะที่เป็นเกษตรนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้เหมือนกันนะครับแต่เราก็นะฮะก็เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ ต้องขยันพอสมควรแหละนะครับเพราะว่าเวลาดาวเจ้าเรือนการงานตกมรณะบางทีเบื่อเซ็งนะเดี๋ยวเราให้ไพ่ช่วยนิดนึงนะครับว่าสำหรับคนที่ตกงานชาวราศีเมถุนเนี่ย นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ไพ่ช่วยบอกนิดนึงเอาล่ะได้พระนางสุภัตรานะครับ คือพระนางสุภัตราเนี่ยนะครับ เป็นภรรยาของพระอรชุนเนาะนะในมหาภารตะนะครับท่านเป็น คนที่เหนื่อยมากนะครับในการปกครองบ้านเมืองนะโดนทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดอามาตย์หลายๆอย่างนะทั้งศัตรูภายนอกทั้งศัตรูภายใน นะครับมันก็เลย
เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่ก็สามารถสำเร็จได้นะครับเหมือนกัน สำหรับคนที่ตกงานนะครับ ก็เข้าใจแหละสภาวะ นะครับว่าด้วยดาวเจ้าเรือนการงานตกมรณะเนี่ยมันเบื่อมันเซ็งมันเซ็งกับวิถีชีวิตตัวเองมันเซ็งเกี่ยวเรื่องกับสิ่งที่เราเจออะไรหลายๆอย่างนะไพ่อยากจะบอกว่านะครับว่าให้คุณอดทนนะขนาดพระนางสุภัตราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว นะครับที่ต้องคอยปกครองบ้านเมืองมันใช้ทั้งบุญทั้งบูทั้งจิตวิทยาโอ้โหใช้สารพัดนะดูสถานการณ์ให้ออกดูสถานการณ์ให้เป็นนะครับนะแล้วเราก็ต่อสู้นะฮะคนที่ไม่มีงานเนี่ยคุณก็ลองดู นะครับว่ามันมีสื่อไหนที่พอที่จะ ทำให้เราเนี่ยได้งานได้การอาจจะ ญาติพี่น้องอาจจะตามสื่อโซเชียลตามใบประกาศนู่นนี่นั่น นะครับนะมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะมันก็ต้องทำนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย นะครับมันก็เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับนะคือไพ่เนี้ยเป็นไพ่แบกภาระเขาต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับบางครั้งตัวเราเองอาจจะไม่อะไรยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าคนข้างหลังนะครับที่รอเราอยู่อะไรประมาณนี้เขายังต้องกินต้องใช้นะครับและเราเองเนี่ยยังไม่มีความกระตือรือร้นที่จะนะครับหางานหาการเพื่อทำให้ก่อเกิดรายได้เนี่ยมันก็มี ปัญหาพอสมควรเพราะไพ่เนี้ยนะก็คล้ายๆถ้าเปรียบนะก็เหมือนแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับเลี้ยงลูกคนเดียวนะครับผิดหวังในเรื่องของอะไรมาก็สุดแท้แต่นะสุดท้ายก็นะครับอาจจะไม่มีงานทำหรือนู่นนี่นั่นนะมันก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนปกตินิดนึงนะครับก็อยากจะเอาใจช่วยนะครับนะท้ายที่สุดแล้วก็จะสำเร็จด้วยความมุมานะเพียรพยายามนะครับนะคือไพ่ใบนี้เขาเรียกเป็นไพ่อีกอย่างหนึ่งเป็นไพ่อารมณ์อร่วยด้วยนะครับเวลาเราเนี่ย ไปทำงานทำการหรือไปสมัครงานบางทีมันอาจจะไม่ตรงสาขาเรามันอาจจะไม่ตรงกับที่เราชอบนะแต่เพื่อทำให้เราก่อเกิดรายได้หรือเพื่อ support นะหรือคอยช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างหลังของเราเนี่ยนะบางครั้งเรามีอะไรเราก็ทำไปก่อนนะครับไพ่บอกลักษณะประมาณนี้นะครับ นะหลักๆก็เป็นไพ่ที่จะต้องเขาเรียกเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของความรับผิดชอบอะไรต่างๆนะและในจักรราศีเองเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานก็มากุมนะครับกับตัวเราตนุหลักในภพมรณะแน่นอนเลยก็นะไพ่ก็เป็นการบ่งบอกว่าขอให้ต่อสู้อดทนเหนื่อยนะครับสารพัดเลยนะครับแต่สุดท้ายก็สำเร็จได้นะครับก็เอาใจช่วยนะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูสำหรับคนที่ มีงานอยู่แล้วล่ะแล้วกำลังคิดจะเปลี่ยนงานเพราะว่าเบื่อเหลือเกินนะเซ็งเหลือเกินกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะย้ายเพราะรับไม่ได้กับสภาวะที่เป็นอยู่ นะครับเขาเรียกว่าได้พระอัตนารีสวน นะไพ่อัตนารีสวนเนี่ยเขาเรียกเป็น2คนในร่างเดียวนะครับก็คือครึ่งหนึ่งเป็นพระศิวะครึ่งหนึ่งเป็นพระแม่อุมาเทวี นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสับสนนะครับที่เกิดขึ้นภายในตัวของเราเองนะงานการที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับบางครั้งมันอาจจะดีอยู่แล้วแต่เราใจเราอยากจะให้มันดีขึ้นนะกว่าเดิมนะมันก็เลยมีการคิดที่จะนะครับไปทำสิ่งต่างๆนะโอเคถ้าเกิดมันผ่านขบวนการที่มันคิดแบบไตร่ตรองคุณก็สามารถที่จะสำเร็จได้เพราะว่าข้างหลังเนี่ยคือภูเขา นะข้างหน้าก็จะมีโคนันทิอยู่ข้างหน้านะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราวางแผนอย่างดิบอย่างดีหรือนู่นนี่นั่นนะคุณก็สามารถไปในที่ที่คุณชอบได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีเงินทุนคุณต้องมีความพร้อมหรืออะไรด้วยนะแต่ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า คือตัวของคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับก็ให้ลองดูซิว่าในสายงานที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ยนะครับสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากที่ตัวเราหรือเกิดที่สิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้นะเราไม่อยากจะอยู่ตรงจุดนี้เพราะอะไรนะครับเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะถ้าเอาจริงๆเป็นความสมบูรณ์ของจักรวาลนะก็คือ มันมี2เขาเรียกว่า2เพศในร่างเดียวกันนะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่เก่งนะครับเพราะตรงนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองนะคือมีความมั่นใจในตัวเองสูงใครทักท้วงอะไรเราก็ไม่ฟังนะส่วนนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับนะการที่เรามีงานอยู่แล้วเราเบื่อเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของมันไม่ได้ดั่งใจนะครับสายงานที่เราทำแล้วเรารู้สึกมันไม่ชอบมันไม่ใช่ทิศทางที่คุณอยากจะได้อยากจะไปไม่ใช่ปลายทางของคุณนะครับคุณก็เลยมีเกณฑ์ที่คุณอยากจะเปลี่ยนอยากจะนู่นอยากจะนี่อย่างที่ผมบอกนะคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์เนาะนะมีความสำเร็จอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคุณก็ต้องวางแผนดีๆนะว่าการที่คุณจะไปที่ใหม่หรือยังไงอ่ะถ้ามันไปแล้วโอเคคุณก็สามารถไปได้แต่ถ้าเกิดไม่นั่นลองปรับใหม่นะฮะลองปรับสภาวะจิตใจของส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากตัวเราเองเนี่ยนะสภาวะความทะเยอทะยานอยากของเราความต้องการของเรามากกว่านะครับก็ให้เราปรับสภาวะจิตใจนะครับที่อยู่ในตัวของเราเองนะชั่งน้ำหนักนู่นนี่นั่นนะว่าถ้าเกิดว่า เราไปแล้วไม่มีปัญหามีเงิน support อยู่ได้หลายๆเดือนถ้าเกิดมันเกิดการผิดพลาดหรือ error ก็สามารถมีเงิน support นะเลี้ยงดูตัวเราเองได้และครอบครัวได้เนี่ยก็สามารถไปได้แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เงื่อนไขนั้นนะให้เราลองปรับสภาวะจิตใจของเราดูซินะว่าเราพอที่จะอยู่องค์กรนี้ได้ไหมเรายังสามารถดำเนินไปได้ไหมนะอะไรที่มันติดขัดที่ทำให้มันมีปัญหาเราก็ค่อยปรับค่อยๆแก้ไปนะมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับเอาละเรามาดูต่อไปสำหรับคนที่นะครับอยากจะพัฒนา นะอยากจะทำงานที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันดีให้มันสมบูรณ์ทำให้มันถูกที่ถูกทางทำให้มันรวยนะทำให้มันประสบผลสำเร็จนะเราควรที่จะทำงานลักษณะประมาณไหนนะเราถึงจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับสายงานของเราเนาะนะครับนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าตนุรักกุมดาวเจริญการงานนั่นหมายความว่าเรามีความเพียรพยายามอยู่แล้วเพื่อให้มันประสบผลสำเร็จเนาะอ่ะเรามาดูซิว่าเราจะพัฒนาต่อยอดสายงานเรายังไงไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไรกับเรานะครับ โอ้เหมือนเดิมเลยนะครับได้ไพ่พลรามเนาะ ไพ่พลรามเนี่ยก็อย่างว่านะครับเขาเรียกเป็นไพ่ที่มีความรับผิดชอบสูงนะครับนะไพ่พลรามเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพื่อคอยช่วยเหลือนะครับให้พระกฤษณะเนาะเป็นร่างอวตารของพระนารายณ์เนี่ยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะตัวเองก็ไป ทำไร่ทำนาบุกสวนนู่นนี่นั่นว่าไปแต่ก็ให้พระกฤษณะที่เป็นน้องเนี่ยนะอยู่เฉยๆชิวๆไม่ต้องทำอะไรเลยมีหน้าที่ดูแลทุกอย่างก็คือเป็นไพ่ที่มีความรับผิดชอบเป็นไพ่ที่มีความเหนื่อยนะแต่ทีนี้เรามองในข้อดีของพระพลรามนะฮะการที่เราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตหนึ่งเราจะต้องนะครับนะมีความรู้นะครับเราต้องมีทักษะเราต้องมี skill นะ อะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับสายงานของเราเนี่ยนะครับว่ามันมีเส้นทางไหนนะบุก ฟันฝ่านะเพื่อให้สำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานเห็นไหมการที่เราเดินออกไปอยู่ในพื้นที่โล่งนะแล้วก็ถือนะครับจอบเสียมอะไรประมาณนี้แล้วตาก็เพ่งเล็งดูทำเลอะไรต่างๆเนี่ยนั่นหมายผมบอกว่าเราเองแสวงหาความสำเร็จการที่เราจะประสบผลสำเร็จอะไรได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องลุยแล้วก็ต้องลงมือทำนะครับเพื่อให้มันประสบผลสำเร็จนะก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้แล้วการงานของเราเนี่ยจะสำเร็จด้วยความ เขาเรียกว่าอุตสาหะนะครับ เขาเรียกว่าเรียนรู้อะไรต่างๆนะเพื่อให้มันประสบผลสำเร็จนะครับเอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมขอฝากประชาสัมพันธ์ช่องใหม่ผมนิดหนึ่งนะครับชื่อช่องอาจารย์เกตุ9ไพ่เทพฮินดูจะเป็นการผสมผสานระหว่างไพ่เทพฮินดูกับดวงจักรราศีนะแล้วก็ออกคำพยากรณ์ออกมานะตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ600กว่าคนแล้วนะฮะยังไงก็ขอฝากลูกค้าหรือ FC ผมนะในช่องหลักช่วยกดติดตามให้หน่อยและก็ฝากอีกช่องหนึ่งชื่อช่องวันนบีวิทยูเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องเล่าเกี่ยวเรื่องของความเชื่อนะเรื่องระทึกฝันเรื่องหักมุมอะไรต่างๆนะนี่เป็นช่องเพื่อนผมเองนะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ